สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะมาใกล้ปริศนาของสามรูปในห้องดนตรีกันนะฮะ อย่างแรกก็คือ ทำแบบนี้ นี่นะ ผู้ชายคนนี้ยิงหาอยู่อะไรบางอย่างนะฮะ แล้วก็หยิบไปแบบนี้ จากนั้นก็เข้าไปในห้องผอ แล้วว่ามีกิฟผอเล่นกีตาร์อยู่ จากนั้นก็ให้ผอเช็ค คุณผอคะนี่ เออ ก็ได้ อือฮึ เด็กดีนี่นะ โอเค เอาไปสเวนเตอร์ขอบคุณนะคะ และอันดับที่สอง เราจะไปหา อันดับที่สอง เราจะไปหาครูเพนสีของเรานะคะ นี่คุณเป็นสีคะ อะไรเหรอ เนี่ยเช็คให้หน่อยสิ อืม เด็กดีนี่นะ โอเค เอาไป ขอบคุณค่ะคุณครูเป็นสี ไอเด็กพวกนี้อ่ะ อันดับที่สาม ก็คือแบบนี้ เราก็ต้องไปหาครูพละ มันไม่ใช่เรื่องครูผอนะ ผอบุผอหรือครูพละไม่รู้นะคะ เนี่ยตรงนี้ เนี่ยสนามนี้ นี่ค่ะคุณครูพละพละเหรอ ไม่ใช่ครับผมผอนะคะ ค่ะคุณผอ จากนั้นก็ ที่สี่ ให้ผู้ชายเด็กผู้ชายนี้ อืมดี จากนั้นก็เขาก็จะ ให้รูปเรามา ให้รูปของเขามานะฮะ <laughs> ก็ดีเหมือนกันนี่นะ จากนั้นก็แปะ อันดับที่ห้า อันดับที่ห้าเสร็จยัง อันดับที่ห้า ก็คือห้า มีคุกกี้อยู่ใช่ไหม แล้วก็ต้องออกไป แล้วเข้าร้านนี้ อันดับที่หก อันดับที่หก เราเราต้องอยู่ตรงนี้ แล้วก็ให้เขามา แล้วให้เขาดู นี่ก็ได้แล้วคุกกี้เสร็จอร่อย อันดับที่เจ็ด ต้องวับไปโรงเรียนอีกทีนึง จากนั้นก็วับตัวมาที่นี่ แล้วก็ให้เด็กเขา อันดับที่แปดวางรูป น้องเขาชอบกินคุกกี้มากอะ อันดับที่ อันดับที่อะไรนะ อันดับที่เก้า เราต้องไปรถบัส อันดับที่เก้า เอ้ยผิด
โอ้งานกว่า โอ้ยแฮะเสียงบนไหน
อันดับที่เก้า เราต้องหารถบัสนะฮะ รถบัสหรือโรงเรียนนะฮะ ต้องหารถบัส ก่อน รถบัส จากนั้นก็ปิด เนี่ยรถบัสมาแล้ว ก็วาร์ปเข้าไป ก็จะมีเอกสารอยู่ จากนั้นก็ เราเอาอันดับที่สิบ เข้าโรงเรียน แบบนี้ เข้าไปที่โรงเรียน จากนั้น ก็ให้เด็กชายตัวนี้ ฮึม อันดับที่สิบเอ็ด เข้าไปในชั้นเรียน ชั้นสอง นี่ก็จะมีแบบนี้ มันก็ได้ของขวัญ นั่นก็คือเสื้ออนามัยสวยๆงามๆก็ได้เป็นแบบนี้แหละ ทำยังไงดี ถอดไม่ออกแฮะ ไม่เป็นไร ก็ดีเหมือนกันนะนี่ อู้หูเราได้รับรางวัลใหญ่ แบบนี้เลย สวัสดีค่ะคนสวย เราไปเล่นดนตรีกันดีกว่า ห้องแผ่นสีก็มี จะมีรูปหลายๆตางที่สวย อาจจะดูงามมากเลยก็ได้ เราไปกันเถอะ เล่นดนตรีมันง่ายมากนะ รูรารูราดูรา ดูร
បងកូ នចា
ู คิม
ได้ได้เดินทางก็ข้าก็เกิด
ิ
เดินด้วยก็เดินเลี้ยวก็กลอยแล้วจะจอม
ฉันรักเธอแต่เธอต้องมีชีวิตยังดี โอเคล่ะแป๊บนึง คือว่าเอกสารมันมีอยู่ใช่ ใช่ไหมขอยืมหน่อยนะคะคุณครู แต่แม่เพื่อนเราด้วยน่ะ จากนั้นก็เอาวางไว้แล้วก็ มอง จากนั้นก็ เพนดู ดูดูโดยๆแบบนี้
ไงฮะ
จากนั้นก็
พอจริงกุญแจไงฮะ จะพอไง เจียวนะ
ดู ดูดูนะ
ไง สัตว์ไง
ไม่
ถึงจะวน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 ค้าง
อูลามี อา อารูรา กูลามี อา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 